I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live.
สำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาเล่น Elandorr กันนะครับผมสำหรับเอเลนใน patch นี้เนี่ยเพิ่งถูก nerf มาด้วยนะครับ เป็นการ nerf skill สอง แต่ผมมองว่า ก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าตัวของ Elandorr เนี่ยมันไม่ได้เก่งแค่ skill สองอย่างเดียวนะครับ
หว่านเมล็ดความสุข
มันเก่งที่ตัวมันเองอ่ะฟาร์มไวนะครับผมฟาร์มไวเอา
และรอเก็บเกี่ยวลมใน
object ได้นะครับผมทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวคนเดียวโดยที่แบบไม่ต้องพึ่งทีมมานั่นแหละความเก่งของ Elandorr ไปอยู่ที่ว่าการเล่นการเดินเกมนะครับ เฮ้ยงัดมาแบบนี้ก็สวยเลยนะครับผม แต่ว่า skill สองเนี่ยอาจจะมีผลในบางจังหวะ เช่นแบบ เราโดนทูเลน Thunderburst ใส่ไงแล้ว cooldown เราเหลือแค่วิเดียวกำลังจะมาเนี่ย อันนี้คือเห็นผลได้เลยนะครับ เพราะว่ามันโดน nerf cooldown ลงไปหนึ่งวิอะเนาะ <laughs> แต่ผมมองว่า Elandorr ก็ยังคงเก่งแหละ ยังเป็นตัวเก่งเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห แต่ว่า โดนเวทป่าไปแล้วทุกคน โดนแวนกับมีน่าครับ ตรงนี้ต้องเข้าเข้ากลางครับ หาเลเวลสี่ แต่ว่ารออีกนิดหน่อยนะ อย่าอย่าเคลียร์คนเดียวครับ เพราะว่าเราก็ต้องการให้ mage เราเนี่ยเลเวลสี่เหมือนกัน
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
แต่ถามผมว่าผมจะสี่ไหมอาจจะสี่นะถ้าเกิดผมได้ creep ตัวเล็กสามตัวตรงเนี้ย
และมันจะช่วยบรรเทาความเจ็บ
น่าจะสี่นะครับ โอเคสี่แหละ คือได้สองตัวก็สี่นะครับ ผมจะออกมาเป็นบูตันนะ เพราะว่าฝั่งกวนซีซีค่อนข้างหนาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแวนมีน่านะครับผม
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
หนาตับครับลิเลียอะไรอย่างเงี้ยเลียวม้าอีกนะครับ รอดักครับ ลิเลียไม่สี่นะ อย่างนี้ฆ่าได้ ปุ๊บ โอ้ อ่า แย่แล้วผมตายแล้วทุกคน คือผลักลิเลียไม่มาทุกคนระยะไม่ถึง โอ้
แต่ความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
โอ้ย รูปเกมไม่ค่อยดีครับ แบบนี้ต้องซ่อมครับผม กีฬามาเขาจะเหยียบผีเสื้อแล้วนะโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ แบตเตือนตอนนี้ด้วย
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
เดี๋ยว แกกลางมาเลยครับผมต้องการเงินอะโอ้แต่ว่าเพื่อนเข้าไปเล่นแล้วอะ ต้องเติมนะอย่างนี้ต้องเติมอย่างนี้ต้องเติมอย่างนี้ต้องเติมครับ ตายสวย โอ้ยผลิตอยู่นะ โอเค อ่าอย่างนี้น่าจะฟื้นอยู่นะทุกคนเราได้คีล่า คีล่าเสียคีปป่าตรงนี้ไปสามตัวเลยนะครับ ป้อมได้ปะ โอ้ จึ๊บ แค่เคลียร์คีปพอก็ได้ทุกคนแล้วเดี๋ยวกลับไปฟาร์มต่อ เพราะว่าเราน่าจะยังตีป้อมไม่ได้มันยังไม่สี่นาทีนะครับ
หว่านเมล็ดความสุข
ผมอาจจะเล่นเอนดอร์แข็งๆหน่อยนะอุ้ย
รอเก็บเกี่ยวมันในวัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวเพื่อน เนื่องจากไม่ได้จับนานครับคือขอวอร์มหน่อย
ป้อมเลนกลางของเรา
เดี๋ยวประมาณสักกลางเกมผมว่าน่าจะเริ่มเข้ามือละ ต้นเกมน่าจะยังแข็งๆหน่อย
เดี๋ยวตามไป
โอเค พอมันไม่ได้เล่นนานๆมันก็ต้องมาจับจังหวะหน่อยนะครับผม
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
มันไม่ได้เล่นแบบจนมันชินอะนะ
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียด
สกง skill มันก็อาจจะมีพลาดบ้างนะครับ แต่พลาดเยอะก็ไม่ดี พลาดเยอะนี่กรรมมันอาจจะทำให้เกมเจ๊งได้นะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคก็ไล่ฟาร์มไปก่อนครับผม
ราชินีต้องหลับไหล
ไม่ต้องรีบทำเกมขนาดนั้นนะครับแบบถ้ามันมีจังหวะแบบได้เล่นก็ค่อยเล่นนะครับ
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
คลิปขึ้นก็ฟาร์มก่อน โฟกัสฟาร์มเป็นหลักนะครับผม เพราะว่าเอนดอร์คือมัน มันเก่งที่มันฟาร์มไวแล้วมันรวยกับฝั่งตรงข้าม โอ้โหเรียวม้ามันจะแทงผมหลังป้อมเลยเหรอเนี่ย ข้างบนดูเล่นยากอยู่นะ ผมจะลองเดินไปเติมดูอะ คงมีหน้านะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืมยิงยากยิงยาก ผมไม่รู้ข้อมูลว่ามีหน้ามันมี flick หรือว่ามันมี ulti หรือว่ามันมีอะไรไหมอะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
โดน flick ulti จบเหมือนกันนะ จึบจึบเอ้ยโอ้ไม่ได้
ความไม่แน่นอน
โอเค เฮ้ยนิดเดียวเองอะคือ ถ้าผมไม่กลัวว่าผมจะต้องเก็บ ulti เอาไว้หนีคีล่าผมคงใช้ไวกว่านี้แล้วอะแต่แบบผมต้องเก็บไว้หนีคีล่าด้วย แทงปะอ่าตามสูตรตามสูตร เราเห็นแล้วนะว่าเขาเดินเข้าพุ่มแล้วเขาเห็นเราตีเขาก็มีโอกาสที่แบบ จะมาแทงแย่งได้เลยครับ
พงไพ ใคร มีทุกสิ่ง
เรือม้าอยู่ตรงไหนโอเคอยู่ตรงกลางครับกีล่าอยู่ข้างล่างน่าจะได้นะครับ มังกรไม่ใช่มังกรสี dark
แต่ความมืดจางหายแต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
เขาอยู่บนสองอยู่กลางสองอ่าตรงนี้เราเราบีบแบบป้อมล่างได้นะ คลิปเข้าผมยิงแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ ชึบชึบ เก็บได้หลังป้อมก่อนชึบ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 เรียบร้อย เพื่อนเล่นให้อยู่เพื่อนเล่นให้อยู่เพื่อนเล่นให้อยู่ครับ
ถูกโจมตี
รับเหรอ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  รับเหรอรับเหรอครับ รับเหรอครับจะรอรับเงาผมเหรอ รอรับผีเสื้อนะไม่ใช่เงาพูดผิด
ก็สามารถ
โอเค
ที่ดีได้
แบบนี้ถือว่าได้เล่นเลยนะ <laughs> กำไรจัดผมว่าเลยน่าจะเป็นช็อตที่เปลี่ยนเกมอะจากเกมแบบตึงๆอะ ได้ป้อมมาได้สามอะ ไหลดิเอาอีกหนึ่งป้อมเลยครับผม เนี่ยเผื่อไม่ได้นะเอ็นดอร์แป๊บเดียวครับตีป้อมแตก
ราชินีต้องหลับไหล
ไหลเข้าตรงกลางต่อครับแบบ snowball นะผม
สรรพสัตว์ต้องล้ม เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
ปึ้ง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 เรียบร้อยครับ เอาไปสามป้อมจังหวะเดียว <laughs> ฟาร์มป่าต่อ เอารวยครับผม
วานเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมัน
ที่ป่าเต็มเราก็ต้องรีบฟาร์มฮะ เอ๊ะ อืมเพื่อนนี่ไว้ใจได้ไม่ต้องถึงมือเรา
ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
ก็สามารถเก็บ object กันมาได้ แบบนี้กระแสเกมที่น่าจะเปลี่ยนเลยแหละ ฝั่งนู้นนี่จะเริ่มกรุ๊ปกันแล้ว เพราะตัวเขาอ่ะก็ก็ก็แยกเล่นเก่งนะแต่ว่ามันต้องมากรุ๊ปเล่นกับแวนอ่ะแวนมันเป็นตัวที่ต้องกรุ๊ปเล่น แบบสองคนสามคนขึ้นไปอ่ะนะแวน แต่ถ้าเกิดปล่อยแวนมาแบบนี้โดนนะเนี่ยปุ๊บจึ๊บฟอร์เรนยังไงไหลเข้าไปแล้วลำครับน่าจะ ผ่าป้อมครับ แวนไม่ควรปล่อยให้อยู่คนเดียวนะครับผมควรจะต้องมีเพื่อนมา cover ด้วยนะเพราะว่ามันจะต้องพาแวนเล่นพาแวนแบบ ดันป้อมอ่ะ
ยังไม่พร้อม
เออถ้าหยิบแวนมา กด skill สองลบไม่ทัน
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
จึ๊บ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  ปึ๊บ โป๊ะ มาดิเพื่อนซ้อนไง กลับไปแบบเซอร์ไพรส์ กดสองลบตันด้วย ละลายนะแท้งอ่ะ ยิงครับยิงกับต่อต่อครับผมฟุ๊บฟุ๊บกลับมาก่อน ต้องโยกครับเล่นเอนดอร์ต้องโยกครับ
Super creep
ได้ฟิกครับตรงนี้ดูดเลือดต่อเลย อ้าวฝืนฝืนกันเหรอฝืนกันเหรอ แต่คลิปไม่เข้าคลิปไม่เข้าคลิปไม่เข้าเข้าแล้ว โอ้แต่แวนดิ แวนมี passive ไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่ผมเลือดไม่ค่อยมีด้วย ขอมาดูดเลือดก่อนแล้วกันกีฬาต้องต้องบอลอยู่ครับผมแต่ว่าเข้ามาไม่ได้
เยี่ยม
ทีมเราเยอะกว่า เอา dark เลย ได้ dark แบบนี้สวยเลยนะ เพราะแค่ตอนนี้คือกระแส creep ก็ดีแล้ว พอได้ dark นี้มาแบบ
จางหาย
creep มันจะดันเข้าสามทาง
จะยังคงอยู่ตลอดไป
ถ้าเกิดฝั่งนู้นเขาไม่มากันนะครับ แล้วเขาออกมากันยากด้วย เราต้องแบบ คอยกันไอ้พวก vanguard อะเพราะตอนนี้เราเกมนำไง เราสามารถกันได้อยู่แล้ว ฝั่งนู้นเหมือนจะมั่วอยู่นะ จริงๆมันต้องคอยเคลียร์ creep ก่อนอะแบบเคลียร์ creep ในเลนก่อน ไม่ใช่ออกมาเล่นอะ แล้วปล่อย dark กลางครับ กดดันเพราะว่าคีร่าเขาจะเอาป้อมกลาง ผมปิดได้นะตรงนี้
หว่านเมล็ดความสุข
ulti ไปเลยครับ เพื่อความไวแสงครับผม เก็บ kill ครับ ดัน creep ล่างต่อครับ ไม่มัวเสียเวลา แต่ว่าแวนเขามากันนะตรงนี้ ไม่ค่อยอยากยิงแลกกับแวนเท่าไหร่ เราน่าจะยิงแบบยิงแลกสู้แวนไม่ไหวนะ เรียวมาจะเข้ามาครับ สวยแต่แบบแบบนี้ตาย อุ้ยไม่ตายนิดเดียว ตีกลางต่อครับ ข้างบน creep เข้านะ ยิงป้อม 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 เรียบร้อยครับ อาจจะได้สามทางไหม อาจจะได้สองนะ อย่างนี้ ที่ตรงกลางกำลังมา ถ้าเกิดเราไล่ ไล่เขาเจ็บไปเติมเลือดได้ กลัวอย่างเดียวอ่ะ กลัวมีหน้าฟิกนะครับ
ราชินีต้องหลับไหล
เอเราได้ป้อมกลางนะ เทลยิงให้ครับ
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
จึ๊บจึ๊บ อ่ะชึบชึบ โอ้โอ้โอ้โห ยิงแรงครับ ยิงแรง สามทางครับ
ซุปเปอร์ครีปจะถูกปล่อยไปยัง
บีบบน โอ้ย รอด รอดครับ เหลือเลือดแบบปลายติ่ง ไปหาเลือดกับคีป่าก่อน เพราะว่าเรามีดูดเลือดนะครับ ผมจะไม่ได้ออกทอยนะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่า
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
ไอเทมป้องกันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เราต้องการไอเทม damage แบบลูดลูดมีหน้าแบบให้ไวเพราะผมรู้สึกว่าผม มีปัญหากับมีหน้า เพราะว่าผมใส่สุดไม่ได้ กลัวมีหน้าฟิกคออะไรเงี้ยนะครับ ถ้าถ้าผม burst มีหน้า ตายก็คือจบ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ ซี ซี อันตรายที่สุดในฝั่งตรงข้ามอ่ะ เออ ถ้ามันฟิกมันคอผมได้ผมก็เล่นยากเหมือนกัน
กุหลาบเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
แต่มีหน้าน่าจะหมด โอ้โห
ถึงสิ่งที่เกลียด
ฝังสาม แบบนี้ก็สยองดีครับ ฝังสามอ่ะ
ความเงียบ
โอ้โห
สามารถใช้ในทางที่ดีได้
น่าจะเกมจบแล้วครับ ไหลๆเลย ตีบ้านก็น่าจะ จี จี แล้วครับ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตีคนหน่อยก็ได้ ตีคนก่อน ก่อนจะตีบ้านก็ต้องตีคนเดี๋ยวผมเป็นวิธี <laughs> เรียกว่าเป็นธรรมเนียมแล้วกัน เออ จะจบบ้านไม่ จะตีป้อมไม่ครับ ต้องตีคนก่อน <laughs> จี จี ครับผม ถึงแม้ว่าจะโดน nerf มาแต่ถ้าเรายังเล่น เรายังมีวิธีเล่น Elandorr ที่ถูกอยู่ เดินเกมที่ยังถูกอยู่เนี่ย ผมว่าก็ยังเป็นคง ยังคงเป็นตัวที่เก่งเหมือนเดิมครับผม เล่นคนเดียวได้ไม่ต้องพึ่งทีมสักเท่าไหร่ เพราะว่าเอา object ก็ตีไวกันนะครับผม ถ้าเกิดแบบ มันไม่ได้จริงก็ถอยครับ skill หนีค่อนข้างเยอะครับ Elandorr หาเงินง่ายครับผม คือถ้าเกิดเจอ Elandorr ที่ timing เก่งๆ แบบ timing เป๊ะๆนะ ตัวมันจะรวยมากนะครับ แต่ว่าเกมนี้คือ timing มันค่อนข้างเสียนิดนึง เพราะว่าในช่วงต้นเกมอ่ะคือเราเราโดนเวทไปด้วยนะครับผม มันก็เลยแบบอาจจะเสียนิดนึงในช่วงต้นเกมนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเป็นเกมที่แบบสบายไม่มีคนเวทนะครับผมแล้วก็ได้เวทป่าเขาด้วยนะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่แบบเงินฉีกเงินรวยมากๆตอนนี้คือเงินเงินเงินผมก็ฉีกอยู่นะโอ้โหเงินผมเป็นหมื่นนะเงิน เงินอื่นนี่ยังไม่ถึงหมื่นเลยนะครับโอเค ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ Elandorr ที่โดน nerf มาครับก็ยังคงเป็นตัวที่เก่งแล้วก็แบกเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับหรือใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกหรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ